สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาส่องพระกันนะครับ เหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับ จะเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกนะครับ ห้าสิบพรรษา หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของท่านนะครับ ปัจจุบันเล่นหากันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกค่านิยมนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มี มีเก๊มานานแล้วนะครับ แล้วก็ทำได้ค่อนข้างเหมือนนะครับ แต่ก็จะมีจุดแตกต่างกันนะครับ ที่เราจะสามารถจำแนกได้นะครับ ว่าเหรียญแท้เหรียญเก๊เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูเหรียญแท้ก่อนนะครับ พามาส่องเหรียญแท้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า จุดแตกต่างกันมันอยู่ตรงไหนนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับ อาจจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านหลังองค์นี้นะครับ จะเป็นหลังยันนะโภคทรัพย์นะครับ รุ่นนี้จะมีด้านหลังจะมีอยู่สองยันด้วยกันนะครับ จะมียันห้านะครับ อีกยันหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลังยันนะโภคทรัพย์นะครับ เหรียญรูปไข่นะครับ รุ่นรุ่นแรกนะครับ ขนาดจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ขนาดเล็กๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูว่า เรามาดูว่า เหรียญแท้นะครับ กับเหรียญเก๊นะครับ เอ่อ มันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆลองมองตามแล้วกันนะครับ เหรียญนี้เขาเลี่ยมมานะครับ เหรียญนี้เป็นจะเป็นเหรียญเก๊นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่เลี่ยมมา การที่เขาเลี่ยมเลี่ยมมาเนี่ยเขาก็จะ ลักษณะของเขาก็คือเขาอยากจะปกปิด ตำหนิบางอย่างนะครับ เขาถึงไปเลี่ยมมานะครับ ให้มันดูยากนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเหรียญนี้นะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เมื่อกี้ผมให้ดูเหรียญแท้ไปแล้วนะครับ ลองดูเหรียญนี้นะครับ อันนี้โค้ดนะครับ หลักๆนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จุดแรกที่ เป็นจุดสังเกตนะครับ จุดแรกที่เป็นจุดสังเกตนะครับ ลองสังเกตที่ บริเวณคิ้วนะครับ คิ้วหลวงพ่อนะครับ อย่างองค์เนี้ยท่านจะเห็นว่า บริเวณภายในคิ้วหลวงพ่อเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับอยู่ ภายในคิ้วหลวงพ่อนะครับ สังเกตเห็นนะฮะมันจะมีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับ คิ้วนะครับมันจะไม่เรียบนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีเป็นเส้นๆอยู่นะฮะ อ่ะเรามาดูของเก๊กันบ้างนะครับ ของเก๊นะครับ ลองสังเกตที่คิ้วคิ้วนะครับ เป็นยังไงฮะคิ้วจะเรียบนะครับ คิ้วจะเรียบแล้วก็ไม่มีเส้นเสี้ยนะครับมันจะเรียบเรียบนะครับ เห็นไหมฮะคิ้วจะเรียบเรียบเลยนะฮะอ่าให้ให้ดูอีกทีนะฮะดูเหรียญแท้อีกที เห็นไหมฮะจะแตกต่างกันนะครับ พอแยกออกนะครับในในส่วนของจุดแรกนะครับที่ใช้เป็นจุดสังเกตนะครับก็คือบริเวณคิ้วนั่นเองนะฮะ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับใบหน้าถ้าดูดีๆนะฮะ ใบหน้าจะไม่เหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นน่ะนอกจากดูคิ้วแล้วก็ดูใบหน้านะครับ ใบหน้าจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับต้องจดจำใบหน้าให้ดีนะครับ แต่เอาว่าแต่เอาเป็นว่านะครับหลักๆนะครับ บริเวณใบหน้านะครับก็ดูที่คิ้วดีกว่านะครับคิ้วเนี่ยจะสามารถ แยกให้เห็นได้นะครับ จุดต่อมานะครับเผื่อเราไปเจอเหรียญมีตำหนินะครับ เอ่อเหรียญผ่านการใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไปดูจุดจุดต่อมานะครับ จุดต่อมานะครับ ของเหรียญนะครับให้ดูบริเวณขอบเหรียญนะครับ ทุกอย่างก็ต้องดูผสมผสานกันได้หลายจุดนะครับ เห็นไหมฮะขอบเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับขอบเหรียญจะเต็มนะครับ เห็นไหมฮะ ขอบเหรียญนะครับมันจะเต็ม มาดูของเก๊กันบ้างนะครับองค์เนี้ยที่เขาเลี่ยมมาเนี่ยเขา ก็ปกปิดบริเวณขอบนะครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นนะครับเห็นไหมฮะ ขอบเหรียญนะครับตรงใต้คำว่า มนุนโยนะครับเห็นไหมฮะ มันไม่เต็มครับ ส่วนมากที่ผมเจอนะครับ เหรียญไม่ไม่แท้ ขอบมันจะไม่เต็มนะครับ เนี่ยขอบจะไม่เต็มบริเวณนี้นะครับ ให้ดูอีกทีนะฮะ ขอบนะครับ ใต้คำว่ามนุนโยนะครับ เห็นไหมฮะ จะเต็มนะฮะ ดูเหรียญอื่นบ้าง เหรียญนี้ขอบเต็มนะครับ คิ้วเห็นไหมคิ้วก็จะมีรอยเส้นเสี้ยนนะฮะ อยู่ภายในคิ้วนะฮะ นะครับ เหรียญนี้บ้างนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือจุดหลักๆนะครับ ที่เราดูนะครับ ลองมาดูโค้ดดูนะฮะ โค้ดเป็นยังไงนะครับ ดูองค์แท้นะฮะ โค้ดก็จะมีจุดแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ก็จะดูยากอยู่เหมือนกันนะครับ คือภายในโค้ดเนี่ยมันจะมีถ้าเป็นเหรียญที่แบบ มีความสวยนะครับ มันจะมีเส้นเสี้ยนให้เห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ ดูเส้นเสี้ยนภายในโค้ดนะฮะ อ่า ดูของของเก๊นะฮะ ของเก๊ก็จะแบบผิวจะเรียบๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดแตกต่างหนึ่งนะครับ อ่า พอได้ไอเดียนะครับ จุดหลักๆนะครับ ก็เห็นความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วถ้าดูจากใบหน้านะครับ ก็ พอพอเห็นว่ามันต่างนะครับ แต่ว่า ก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอาศัยสังเกตอย่างอื่นนะครับ เป็นตัวประกอบด้วย อ่ะทีนี้มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นทองฝาบาทนะครับ เดี๋ยวมาจะพามาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ของแท้นะครับ สิ่งที่มีก็คือความคมชัดของเหรียญนะครับ ของตัวอักษรนะครับ ความคมชัดนะครับ แล้วพอขยับเหรียญเนี่ย ขยับเหรียญพลิกเหรียญไปมานะครับ สิ่งที่เราเห็นเราจะเห็นแบบเส้นเสี้ยนนะครับ ที่อยู่เนี่ยตาม ตามผิวเหรียญนะฮะ เนี่ย รอยเอ่อ ยันต่างๆนะครับ จะมีความคมชัดนะครับ ผิวเหรียญก็จะมีกระแสเหรียญนะครับ นะมาดูองค์ไม่แท้บ้างนะครับ องค์ไม่แท้นี่จะส่องยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเลี่ยมมานะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ผิวเหรียญมันจะเป็นผิวแบบเรียบๆนะครับ เห็นไหม ผิวผิวมันจะเรียบๆไม่ค่อยมีมิติอะไรนะฮะ เส้นเสี้ยนต่างๆก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเหรียญแท้นะครับ กระแสเหรียญแทบไม่มีเลยนะฮะ ลองดูนะฮะ เนี่ยความคมชัดอะไรก็จะผิดกันอยู่นะฮะ ก็จะมองผิวเผินนะฮะ ก็จะมองว่า แท้เก๊ค่อนข้างคล้ายนะครับ แต่พอเรา ดูแต่ละประเด็นนะครับ ทั้งด้านหน้าเหรียญหลังเหรียญนะฮะ เราก็จะพบความแตกต่างอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ การเล่นหานะครับ เหรียญ รูปเหมือนรุ่นแรกนะครับ อย่างเหรียญเนี้ยที่ผมมีนะครับ เนื้อ ทองฝาบาทนะครับ แบบนี้เล่นกันอยู่ประมาณสวยๆเล่นกันอยู่ประมาณ พันห้าร้อย บวกลบ นะครับ สวยๆเลยที่ซื้อๆกันนะครับ อาจจะมีเหรียญสวยๆอาจจะ พันหก พันเจ็ด พันแปด อะไรเงี้ยนะฮะ ย้อนสวยมาหน่อยก็ พันห้าร้อย บวกลบ บางทีก็เจอพันต้นๆบ้างนะครับ นานๆทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเอ่อเนื้อทองแดงรมดำนะฮะ พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ก็จะเล่นกัน เหรียญละเกือบพันนะครับ แปดร้อย เก้าร้อย อะไรแถวๆนั้นนะครับ อย่าซื้อเกินพันนะ เกินพันจะจะตึงไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆพอได้ไอเดียนะครับสำหรับการดูพระรุ่นนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องเราก็ ผมก็เพิ่งจะเปิดช่องมานะครับ สำหรับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ